เดี๋ยวขอฉีดยานะคะ
มาดามบรู๊คลินฮัลโหลตอนนี้คือเป็นเวลา8 โมงแล้วคุณหมอนัด9:30ก็ยังไม่ตื่นเลยทำยังไงดียังไม่ได้อาบน้ำเลย นอนถ้างั้นก็นอนนะงั้นไปอย่างนี้เลยนะหมามีเปลี่ยนชุดให้นะลูกนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูกค่ะ
มา ต้อง ชำแหละเลย วันนี้นะคะเป็นวันเกิดของอภอ ซุมเสื้อจ้าอภอ Grandma's Little Peanut โดยเฉพาะเพื่ออาผอเลยแปลเป็นภาษาอีสานว่า บักคำหน่อยของอาผอ จะต้องชั่งน้ำหนักและการชั่งน้ำหนักคือการถอดปุโป๊เลย1 2 3
ไม่มีร้องเลย
เก่งมากเลย
พี่ขออนุญาตวัดอุณหภูมิหน่อยนะคะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะคะ จับศีรษะฟิตกับอันนี้ค่ะจับยืด
อันนี้คือที่วัดส่วนสูง
ตอนนี้อุณหภูมิหนู 37.1 นะคะ
ปกตินะลูกนะ
ปกติค่ะ
อ๋อน้ำหนักก่อนนะคะ มาเวลาสำคัญเลยของพี่พี่ JFC งวดหน้าออกอะไรนะลูกนะ อุ๊ยไม่ได้สิต้องถอดแพมเพิร์ส อย่าพุ่งนะลูกนะ บ้านชอบพุ่งบ่อย
ลูก
ช่างสุดหล่อของมามี
เริ่มปรับตัวได้
สองช่าง
ตอนนี้
โอ้
47 4785ค่ะ
อ้าวมันหล่นแล้วอ่ะ
ตอนนี้เป็นอะไร 4790
โอ้ยตายแล้วตุ้ยนุ้ย
โอเคเดี๋ยวลูกมาวัดความยาวนะคะ
1 2 3
นิดเดียวลูกโอเคลูกครับตอนนี้ความยาวลูกอยู่ที่58 เซนติเมตรนะคะ
58 เซนเลขท้าย2ตัว58ใช่ไหม
ใส่เชือก
สารอาหารครบถ้วน เดี๋ยวต้องไปปรึกษาคุณหมอแล้วเนี่ยตุ้ยนุ้ยจะ5 โลแล้วนะเพิ่งจะเดือนเดียวเองนะ อารมณ์ดีเจอคุณหมอวันนี้
ยิ้มให้อภอหน่อยสิบอกสิ
แน่โอ้
พอก็ถือว่าแข็งแรงนะคะไม่งอกแงกมากโอเค เดี๋ยวขอฉีดยานะคะ
โอ้ฉีดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้จะงงไหมเนี่ยไม่ร้องออกแล้วเนาะ
น้องแป๊บเดียว
อันนี้คืออะไรนะคะคุณหมอ
ตับอักเสบบี
ตับอักเสบบี HB โอ้ฉีดที่ขา
นิดเดียวนะ
นิดเดียว
1 2 3
ถ้าฉีดแสดงว่าเราจะแข็งแรงเราจะแข็งแรง
อุ้มได้เลยค่ะเสร็จแล้ว
หมดแล้วอุ้ยมดกัดมดกัดมดกัดโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้มามี มดกัดมดกัดนิดเดียวนิดเดี นิดเดียวนิดเดียว แป๊บเดียวแล้วเสร็จแล้ว เกิดอะไรขึ้นมันเร็วจังเลย
ศีรษะก็กางเกงดี
มันเร็วจังเลยงงเลยงงเลยเกิดอะไรขึ้นแน่ ทำอะไรกันนี่ เอ๊ะ <laughs> ไม่ต้องล้วงเร็วใช่ไหม ภูมิใจมากวันนี้ร้องเท่าที่คุณผู้ชมเห็นนิดเดียวเลยแล้วก็ไม่ร้องแล้วโอ้ยไปเจอกันคลิปหน้าครับผม มาดามเหมืองทอง